เฮ้ยทำไมประเทศไทยมันร้อนอย่างนี้นะหนาวไม่เป็นเลยหรือไงแท็กซี่อยู่ไหนหมดนะ
อืม ดูดวงใช่ไหม อ่าครับ เอามือมาสิ อืม ถ้านายถูกหวยเนี่ย อนาคตนายจะมีลูกกับผู้ชายคนหนึ่งตั้งห้ากว่าคน และในอนาคตนายจะรวยด้วย ฉันพอจะเดาหวยงวดนี้ออก มันก็คือแปดเจ็ดศูนย์นายซื้อเลขอะไร ผมซื้อหกเจ็ดเก้าครับ เสียใจด้วยสิ่งที่ฉันบอกมันจบสิ้นลงแล้ว จ่ายมาร้อยหนึ่ง What the fuck? เพื่อนอันนี้คืออะไรอ่ะ อ่า มันคือซุ้มขายของแปลกนาย เออ แล้วก็อันนี้คืออะไรอ่ะ โอ๊ย ถามอยู่นั่นแหละ ห้องสองมีแต่คนไม่หล่อ มาเป็นกิฟ
อืมร้านขายของแปลกคนขายก็แปลกดีเว้ย
ตุ๊กแก กิฟจิ้งจกอ่ะเฮ้ย คนคนตรงนั้นน่ะหวัดดีค่ะว้าย
ขอต้อนรับสู่กิจกรรมบอกความในใจนะคะ สามารถบอกความที่อยากจะบอกก็ได้หรือว่าสามารถสารภาพรักกับใครก็ได้เลยนะคะ เอาด้านบนพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วก็ตะโกนออกมาได้เลยค่ะ
โอ้ยห่าน่าเบื่อว่ะมึงช่วยบอกกูดีว่าแบบกูชอบใครคนนึง
ไหนโทโกบอกว่าโทโกชอบใครคนหนึ่ง
รีบตะโกนกลับเลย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 อายาชิจังฉันชอบเธอ Sorry จ้าฉันไม่รับหมูเป็นลูกเขยจ้า ประเทศไทยนี่ร้อนเหี้ยๆไปพวกเราเดี๋ยวเราไปหาน้ำแตงโมปั่นมากินกัน รีบตะโกนกลับเลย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 เฮ้ยไปจองโรงแรมกันดีกว่านะเออใครมันกินนักหนาวะโทรเรียนมาเป็นงานเทศกาลของโรงเรียนอะเราควรไปเยี่ยมดีไหมเอ๊ะงานเทศกาลโรงเรียนเหรอไม่เคยได้ยินมาก่อนเลยน่าสนุกดีแฮะไปเยี่ยมหน่อยละกัน
เออโทรเรียเราควรจะหาโรงแรมพักก่อนไม่ใช่เหรอ
โอ้จริงด้วยงั้นเราไปหาโรงแรมพักก่อนดีกว่า
บักเมรี่มึงต้องตะโกนสารภาพรักกับน้องอาโลเอจังแล้วแหละ ไม่เอาดีกว่ากูไม่กล้า
ทิงกี้วิงกี้เดียนชอบมากๆเลยครับ
กูชอบผู้หญิง
ไอเพนนี่เดี๋ยวกูกับไมลี่เนี่ยจะไปเข้าห้องน้ำแป๊บนึงนะเดี๋ยวมึงรออยู่ตรงนี้ก่อนนะผอครับ
ใครอ้าวมีอะไร
ขออนุญาตไปเข้าห้องน้ำครับ
เออจะไปไหนก็ไปแกแกต้องทำให้ได้แกต้องทำให้ได้
อุ๊ยอีนี่อย่าบิ้วอารมณ์ดิ
ฉันย้ำเลยแกต้องทำให้ได้แกทำได้อยู่แล้ว
โทโกฉันชอบเธอ
เออเพนนี่เขาคิดทำไมกันเหรอ
ไม่มีอะไร
โหงานเทศกาลโรงเรียนนี่น่าสนุกจังแฮะอยากไปบ้างจัง
สกาลินนี่ร้อนขนาดนี้จะใส่เสื้อแขนยาวลงอีกเหรอเนี่ยแค่กลัวผิวคล้ำเฉยๆนะไม่มีอะไรหรอก
เราไปเยี่ยมงานเทศกาลของโรงเรียนนู้นกันดีกว่าไหม
อืมไปสิดูน่าสนใจดีนะเออถ้าเกิดมีแฟนคลับเราอยู่ในโรงเรียนนั้นล่ะ
โทรเลียเอาจริงดิ ก็ฉันมองไม่เห็นนี่
พวกเธอมาทำอะไรที่นี่
เฮ้ย เสียงคุ้น
หยุดทำเป็นไม่รู้จักฉันกันได้แล้วแล้วมาทำอะไรกันที่นี่เนี่ย
ๆรุ่นพี่ ฉันนึกว่าพี่เรียนจบไปแล้ว
ใหญ่บ้าฉันไม่เหมือนเธอหรอกที่เรียนจบแค่ป สาม แล้วก็ไปเป็นศิลปินเลย แล้วอีกอย่างฉันมีเรื่องที่อยากให้พวกเธอช่วย
ทุกคนผอว่าเรามาแข่งประกวดชุดกันดีไหม
โอ้ได้เลย
เอแต่ยังไม่รู้ว่าจะเอาธีมอะไรหน้าร้อนแบบนี้ ช่วยคิดหน่อยดิ
แต่งเป็นนางเงือกดีไหมเหรอ
ไม่จ่ายชุดแพงก็แพง อืม สัตว์ใต้ทะเลดีไหมคะ แต่งเป็นปลากระเบนไม่เอานะจ๊ะอาเด็กหญิงวินนี่เธอเป็นคนสุดท้ายแล้ว
บิกินี่ครับ
อุ๊ยเลิศค่ะเดี๋ยวผอจะลงแข่งด้วยนะคะ ส่วนแกแถบผู้เข้าแข่งขันมาซะ
เอาละสวัสดีนักเรียนทุกคนเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวคุณครูจะมาประกาศชื่อผู้ที่ได้เข้าแข่งขันประกวดชุดนะนักเรียนนะเพราะพอดีผอบังคับครูมา ซึ่งคนที่ได้เข้าแข่งขันจะมีโกโก้เพนนี่แมรี่ห้องหนึ่งแล้วก็น้องแซนด้วย ส่วนห้องสองจะมีอโลเอะจังรุยจิน ส่วนทางของคุณครูนั้นก็จะมีแค่ผอคนเดียวหรือเปล่าไม่รู้
ถ้าถึงวันนั้นฉันแค่อยากให้พวกเธอแต่งหน้าแต่งตัวให้ฉันเฉยๆก็พอละ
ได้จ้ะไว้ใจพวกเราได้แน่นอน ว่าแต่ประกวดชุดเตรียมอะไรเหรอ
เขาไม่บอกนะถ้าเขาบอกอีกทีเดี๋ยวฉันจะแจ้งให้พวกเธอรู้แล้วกัน
ครูครับขอยืมห้องประกาศของหายหน่อยครับ อันนี้น้องริวจินพูดหรือเปล่าคะครูครับผมพูดเองผมอยู่นี่ ตัวไรนี่ ครูครับขอยืมห้องประกาศของหายหน่อยครับ พอดีพวกผมเจอหนังยางมัดผมของใครไม่รู้ตกอยู่ที่พื้นครับ อ๋อได้เลยค่ะแหมห้องสองนี่มีแต่คนใจดีเนาะไม่เหมือนห้องหนึ่งขี้เกียจกันทั้งนั้นทั้งห้องเลยแหละ
This is hair roll and hairpin right here. 이 헤어끈 회사 연습실에서 주웠어요. 잃어버리신 분 전화 주세요.
พี่มาแต่งตัวทำไมในห้องน้ำชายนี่
ฉันจะเข้าห้องน้ำชายหรือว่าห้องน้ำหญิงก็เป็นเรื่องของฉันอยากแล้วหนังยางมัดผมฉันอยู่ไหนเนี่ยแกเอาไปหรือเปล่า
จะบ้าหรือฉันไม่ได้เอาไป
หนังยางมัดผมของใครวะ แถวนี้มีอะไรให้ทำบ้างเนี่ยทุกคนดูสิห้องคาราโอเกะอุ้ยน่าอยู่มากอะเออทุกคนเราเราอยู่ที่นี่ตลอดไปเลยดีไหมไม่ต้องไปไหนแล้ววันนี้
เออก็ดี
เออเอามาให้เธอเรียนเอามาให้กูครับ
Let me show you what I wanna do. Sandy, I got this number. Hello, I come inside. Oh, gotta get a twenty. Oh, gotta get to the time. I'm just in time, got the team, got booty net. Do it, do it, do it, more, more, more. Twenty, just the
เราชนะ
What the fuck? I can break my heart myself. I don't need your help to make me sick and to make me ill. I don't need anybody
'Cause I can't break my heart myself. I don't need your help getting off of this carousel. I don't need anybody else. 'Cause I can't break my heart myself.